สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับอ่าเรามีรถ ตู้ครับมานำเสนอกันนะครับนะคันนี้เป็น โตโยต้าหัวจรวดนะครับ รายละเอียดคันนี้เครื่องยนต์เป็นตัว สอง แอล ดีเซลนะครับนะ จดทะเบียนเมื่อหนึ่งมีนาครับสองห้าสามสี่ครับ อ่าเป็นรถมือที่สองนะครับ ชื่อเจ้าของรถเองนะครับนะเครื่องดีวิ่งดีครับสภาพก็เก่าตามสภาพครับนะก็ลองดูครับรถใช้งานนะ คันนี้ แอร์หน้าเย็นครับนะแอร์หลังนี่ฟิวขาดครับไม่ได้ทำงานนะครับซ่อมมาแล้วแต่ก็เป็นอีกนะครับยังไงก็ต้องไปเช็คตรงนี้ดูนะครับเจ้าของก็ลงรายละเอียดไว้ชัดเจนนะครับ เปลี่ยนช่วงล่างทำใหม่หมดแล้วครับนะช่วงเดือนพยครับ สองศูนย์สองหนึ่งนะครับนะเปลี่ยนเฟืองเกียร์ห้า นี่เพื่อให้วิ่งรอบดีขึ้นครับ คันนี้เจ้าของบอกเพิ่งเปลี่ยนยางมาครับเป็นมิชลินครับ คันนี้เบาะครบทุกแถวนะครับนะนี่ ไม่แถมผ้ากันแดดนะครับนะที่ติดรถ ข้างนะครับนะถ้ารับ ด้วยก็บวก สี่พัน นะครับนะเป็น ผ้ากันแดดคิงนะครับนะที่ติดรถนะโอเคก็บอกไว้นะครับ ฟิล์มดำครับเพิ่งติดมาใหม่นะครับช่วงล่างนี่ก็เพิ่งทำมานะครับ รถผุตามปีนะครับนะมีผุบ้างก็ดูแลกันไปครับใครรับสภาพได้ก็ลองไปดูตัวจริงกันนะ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีครับหรือว่าจะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยนะครับติดต่อได้โดยตรงเลยครับเผื่ออยากจะดูจุดไหนให้เจ้าของ รถนี่ถ่ายรูปมาให้ดูหรือถ่ายเป็นคลิปให้ดูก็ได้นะครับเพื่อความสะดวกนะครับเราจะไม่ได้ลงเบอร์นะครับนะเราคุยกันทาง Facebook นี่จะได้มีข้อมูลดูกันได้ง่ายๆครับนะ โทรกันอย่างเดียวนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพครับ บางครั้งนี่อยู่ไกลครับ ดู รูปดูรายละเอียดทาง Facebook ข้อความนี่มันชัดเจนกว่าครับแล้วก็ไม่ได้เสียเวลานะครับผมก็เลยจะไม่ได้ลงเบอร์ไว้ใน ในคลิปนะครับนะแต่ในในลิงก์ Facebook อาจจะมีเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยเลยครับนะติดต่อกันได้ครับถ้าลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของรถนั้นขายไปแล้วนะครับนะ ก็จะลบโพสต์ทิ้งไปนะเพราะเพราะลิงก์นี้จะเป็นลิงก์ที่ผู้ขายนี่ไปโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับราคาคันนี้เจ้าของตั้งไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทถูกใจยังไงก็ลองไปดูตัวจริงกันด้วยครับโอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ